ปลูกพริกมาตั้งนานไม่ออกดอกไม่ออกผล รดน้ำทุกวันยังเหี่ยวอยู่ มันเป็นเพราะอะไรครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ก่อนที่เราจะปลูกอะไรก็ตาม เราควรที่จะศึกษาแล้วก็วางแผนก่อนที่จะปลูกครับ เนื่องจากพริกเนี่ยเวลาเราปลูกไปปรากฏว่ามันไม่ออกดอกออกผลเลย เรารดน้ำทุกวันมันก็ยังเหี่ยว เนื่องจากพริกเป็นโรครากปุ่มปมครับ สาเหตุมันมาจากไส้เดือนฝอย ไส้เดือนฝอยเนี่ยเป็นไส้เดือนตัวเล็กๆ ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะครับ มันจะไปอาศัยอยู่ที่รากของพริก แล้วก็ทำให้พริกเนี่ยมันเสียรูปทรง รากของพริกเนี่ยเสียรูปทรงครับ รากพริกเนี่ยจึงไม่สามารถที่จะนำสารอาหารไปหล่อเลี้ยงที่ลำต้นที่ใบของต้นพริกได้ จึงทำให้พริกไม่สามารถที่จะออกดอกและก็ออกผลให้กับเรา วันนี้ผมมีวิธีที่จะป้องกันก่อนที่จะเกิดรากปมครับ ไปดูด้วยกันเลยครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการทำให้พริกไม่เป็นรากปมนะครับ รากจะเป็นปมเนี่ยสาเหตุมันมาจากไส้เดือนฝอยครับ ไส้เดือนฝอยมี 2 ชนิดนะครับ ชนิดที่ดีแล้วก็ชนิดที่ไม่ดี ชนิดที่ไม่ดีจะมาทำให้ รากของพริกเนี่ยครับเป็นปม เพราะฉะนั้นเราจะใช้สิ่งนี้ครับ นั่นก็คือ น้ำส้มควันไม้นะครับ ผมใช้ 1 ช้อนต่อน้ำ 1 แก้วครับ ผสมกัน อัตราส่วนก็คือ 1 ต่อ 200 นะครับ ถ้าสมมุติ 1 ลิตรก็สำหรับน้ำ 200 ลิตรครับ นะครับ 1 ต่อ 200 เราใส่ลงไปเลย น้ำส้มควันไม้จะช่วยกำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืช และก็ยังช่วยกำจัดและก็ป้องกันไส้เดือนฝอยนะครับ ที่ทำให้พริกเป็นรากปมนั่นเองนะครับ พริกเป็นรากปมเนี่ยมันจะไม่เกิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลงปลูกเลย แบบนี้ง่ายๆนะครับ สำหรับต้นกล้าพริกที่เราถอนมาเราจะเอาไปเพาะในถุงดำนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปปลูก เราก็สามารถที่จะเอารากของพริกเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำส้มควันไม้นี้ เพื่อที่จะป้องกันโรครากปุ่มปม หรือไส้เดือนฝอยที่มันมาทำให้รากของพริกเนี่ยเป็นปุ่มปมได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ